สวัสดีค่ะดิฉันชื่อวันนิดาพรมจันทร์อาชีพทําสวนนะคะทายางกีดยางทุกวันแล้วก็ที่บ้านนี้ก็อยู่กันห้าคนมีหลานด้วยและเช้าขึ้นชันก็ต้องไปส่งหลานโรงเรียนก็เย็นก็ไปรับโรงเรียนกลางวันเช้าก็กีดยางนะเสร็จแล้วชันเป็นมะเร็งมดลูกก็ไปรักษาที่มอ,อผ่าตัดเสร็จก็ดีขึ้นโรคมะเร็งดีขึ้นก็มาเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ก็มันปวดหัวค่ะ ปวดหัวแล้วก็มันทรมานอีตรงที่ว่าตื่นขึ้นมาเราปวดหัวแล้วก็มีน้ำมูกแล้วก็มีอาการจามจามครั้งนึงเป็นห้าสิบทีจะ่เ่ยเชยอย่างเงี้ยมันมันหลายๆายครั้งเพราะว่าฉันขับรถไปโรงเรียนก็ถนนถนนแดงมีฝุ่นจึงก็บอกแพ้ฝุ่นนะก็กินยามหมอนี่อยู่กินอยู่ประมาณปีนึงแต่ว่ากินแล้วมันไม่ดีขึ้นมันอัดมันมันมึนในสมองรู้สึกตื้อ ตื่อแล้วก็มีอาการจามทันทีพอดจามเสร็จแล้วก็น้ำมูกแก่ไหลไม่มีความสุขหรอกนะไม่มีความสุขถ้าเราเป็นภูมิแพ้ก็คิดดูว่าคนเราตื่นขึ้นมาแทนที่เราจะไปจับนู่นจับนีก้กลับมานั่งสั่งขี้มูกนะใช้ที่ชูสั่งขี้มูกแล้วนั่งจามชึ่งชึงอยู่จนกว่าตะวันมันจะผล่ขึ้นมานั่นละมันจะทรมานขนาดไหนลูกแล้วก็ปวดหัวอาชีพทำสวนนะคะคือชีวิตที่ฉันต้องทำถึงถึงว่า ทำไม่ไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะว่าต้องเลี้ยงหลานเล็กๆไม่ไหวก็ต้องไหวถึงคลานไปก็ต้องทำเพราะหลานยังเล็กทรมานทรมานค่ะทรมานมากมากเลยเพราะไม่มีใครเลี้ยงดูก็มีเพื่อนมาบอกให้ทานมังโงให้ทานเบต้ากูแขนนะแต่ฉันกไม่เชื่อ ฉันบอกไม่หายเขาเขาก็ให้ทดลองใช้หกซองนะหกซองฉันก็ลองทานมันก็ไม่ดีนะก็ไม่ประทับใจบอกออมันมันไม่หายแต่เขาบอกเป็นนานแล้วต้องทานเยอะๆเขาเขามาให้อีกเพื่อนเอามาให้อีกก็เป็นสิบห้าซองพอสิบห้าซองรู้สึกเออมันดีตั้งแต่ลุกขึ้นมาตอนเช้าจะมีอาการจามแล้วก็มีน้ำมูกนะพอทานเข้าไปสิบห้าซองรู้สึกว่าน้ำมูกมันก็ ไม่มีนะจามก็ไม่จามดิฉันก็เลยตัดสินใจซื้อมาโหซื้อเบต้าคูแคนมาทานนะก็อาการดีขึ้นภายในสามกล่องก็หายถ้าเราทานยาหมออยู่สมมุติเราทานตอนเย็นเช้าขึ้นมาเออก็อยังชั่วนหน่อยแต่ถ้าพอหยุดวันนี้ไม่ทานยาหมอให้มาก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกตั้งแต่แต่พอมารู้จักกับเบต้าคูแคนตนนัวนี้ถึงไม่กินสักสงวันก็ไม่จาม ภายในสามกลองก็หายนะหายแต่มันก็ไม่ไม่ซื้ออีกอะนะเพราะมันหายแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็จำวันที่ไม่ได้ก็เกิดโรคชิกุนกุญยาเขามากเขาเป็นกันทั่วบ้านเลยฉันก็นึกว่าฉันทานมาโหแล้วคงไม่เป็นแหละนะเลยก็เฉยแต่ว่าวันนั้นฉันกเกิดเป็นไข้ขึ้นมาไข้หนักตัวร้อนฉี่เลยแล้วก็หลานๆก็ช่วยกันเช็ดตัวแล้วก็ลงทานมาโห เช้าสองซองเย็นสองซองตามด้วยน้ําเยอะๆอาการเป็นไข้วันแรกก็ลดไข้มันจะลดแต่พอไข้ลดผื่นก็ขึ้นตามตัวผื่นนี่จะขึ้นแดงทั้งตัวทั้งหน้าทั้งตัวเลยฉันวันที่สองฉันทานอีกเช้าสองซองเย็นสองซองพร้อมด้วยออามาโฮนี่สี่ซองทาทั้งตัวทาหมดทั้งตัวนะเอาเอมมาโฮมาทาปรากฏว่าทาตอนเชา้าพอตอนเย็นเม็ด พื้นที่แดงๆเนี่ยจะจะเรียบหมดเลยหายกลับกลับเป็นหายไปหมดเลยแล้วก็อาการก็ดีขึ้นแล้วก็มันตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ไม่เป็นไข้แล้วที่ปวดก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะที่ปวดก็ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ปวดแล้วก็ไม่ได้เป็นจีกุลกุญยาตามที่เขาว่ากันนะนะตอนนี้ก็สบายแล้วคือไปได้ยาไปใส่ปุ๋ยยางไปกีนยางอะไรก็สบาย ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีหนึ่งกลางคืนแล้วก็ไปกีดรยางไปกีดรยางเสร็จก็ก็มามาหุงข้าวแล้วก็ทํากับข้าวอะไรให้หลานกินแล้วก็เอาหลานไปส่งโรงเรียนจากบ้านไปส่งโรงเรียนก็ประมาณ10กิโลคือ,ค,อคือตอนนี้ขับรถไปส่งหลานแต่ไปโดนขี้ฝุ่นก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะแต่ว่านะก็กลับมาไม่จามไปส่งหลานเสร็จก็กลับมาเก็บยางเก็บยางก็เที่ยง ขายน้ำยางเสร็จก็กลับมาทําในบ้านเนี่ยคือกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานคือคือเป็นทั้งทั้งยายทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งทั้งสารพัดค่ะนั่นแหละแล้วก็ว่างตอนเย็นก็ไปใส่ปุ๋ยยางอะไรเงี้ยนะแล้วก็เที่ยวขายอะไรแล้วก็แก๊กภาษาคนแก่นะนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าสุขภาพทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายดีขึ้นเยอะไม่รู้ว่ายาทีบายยังไงว่ามันแข็งแรงยังไงอนะ,อะคือ คือทาไม่นื่อยมันกระฉับกระเฉงกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนลุกก็โอวยนั่งก็โวยกว่าจะลุกเราก็ต้องเอาตูดขึ้นก่อนนะเออลุกโอวยนั่งก็โวยทรมานนะแต่ตอนนี้ไม่สบายมากวิ่งได้สบายอ่าผิวพรรณนี้เมื่อก่อนนะั้นจะดําดำหน้านี่นะจะดำแล้วมันเป็นยังไงก็คนไม่สบายนะผ,<ล>ผิวกล้านดำพอมากินเบตา้าครูเคนไปเนี่ยตั้งแต่ สามเดือนได้เลยนะก็ผิวขาวขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นแนหน้าก็ดีขึ้นชีวิตอย่างนี้เครียดเครียดมากๆเลยเครียดทุกคนก็ทุกคนรู้ว่าว่าเครียดขนาดไหนเพราะ ลูกทั้งสี่ยายมีลูกสี่คนนะก็หายไปหายโดยแล้วก็เสียบ้างตอนนี้ก็ยังหาลูกไม่เจอนั่นแหละเขาเลยก็มีเลี้ยงหลานพ่อเขาเสียนั่นแหละก็อยู่ตัวคนเดียวแล้วมาปีที่แล้วก็แม่ก็แปดสิบกว่าแม่หายไปโดยที่ไม่รู้หายไปไหนความเครียดของยายก็เครียดแค่มากแต่พอมาเจอเบต้าโคเคนตรงนี้ก็พอเรานอนหลับอะลูกได้นอนหลับอะนะ มันพอเรานอนหลับเราก็ไม่เครียดและตื่นขึ้นมาถึงเราเครียดก็มันไม่ปวดหัวมันดีตรงนี้นะก็ตอนนี้ก็ยังสืบพา,ายายอยู่เลยนละกำลังเกยอยู่ที่หลาน<ำ>ยังไงก็ต้องชู้ลูกต้องชู<ำ>้คนที่เป็นภูมิแพ้นะคะถ้า เราทานยาหมอก็แต่เราสมควรที่จะทานเบต้ากูแคนควบคู่กันไปสักพักหนึ่งามาโฮหรือเบต้ากูแคนของเราดีค่ะยอมรับว่าดีมาโฮเขาดีจริงๆิฉันยอมรับขอบคุณคนที่แนะนําให้รู้จักมาโฮและให้ชีวิตใหม่นะมาโฮคือให้ชีวิตใหม่แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นครอบครัวไปเลย ดิฉันจะทานเมตาคูแคนเป็นประชมค่ะ